ครับสวัสดีครับก็อยู่กับชายบ้านนานะครับนี่ผมนั่งมากับ6ล้อนะครับนี่ครับกับอเล็กซานเดอร์มหาราช สุดยอดคนขับรูปหล่อของเรานะครับ เมียหลายคนอยู่ไม่ใช่เมียคนเดียวนะครับ นี่ผมก็จะพาไปดูที่เทนะครับผม ก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะถนนมันไม่เสมอนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นร้านของเถ้าแก่นะครับ เรืองแสงเคหกิจนะครับ ก็อีกไม่ไกลไม่ไกลก็จะถึงแล้วนะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูเข็มไมล์เลยครับ ตำรวจจับความเร็วไม่ได้ครับเพราะเข็มไมล์อยู่ที่เลข0ครับผม ผมก็ว่าไปงั้นแหละครับพูดเล่นพูดหัวไปเนาะสนุกสนุกกันไปเราอย่าไปซีเรียสนะครับ นี่ครับ เกือบถึงที่เทแล้วครับผมโอ้ งานนี้นะครับ เหมา3 ไร่นะครับโดยที่ ไม่มีรถใครมาครับวิ่งเฉพาะรถ บริษัทเรืองแสงเคหกิจนะครับ ใครขับรถไถ
มาเยอะ
อ๋อเยอะยิ้มยิ้มใช่ไหม ยิ้มยิ้มนี่
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวจะมาต่อรองต่อเถียงกะยิ้มยิ้มนะครับ นี่โอ้โหดูสิครับมาถึงแล้วครับที่3 ไร่ ดูเจ๊ผึ้งสิครับนั่งหงอยเหงาครับมือยูทูบเบอร์ของเรา ช่องหายนะครับผม โทรศัพท์มีปัญหาครับ เล็กเทตรงนี้เลยบอกว่าไปไม่ไหวเนี่ยตรงหลุมนี่แหละ เอ้ย
ป้า
บอกแล้วบอกให้เทปาดแล้วไม่เชื่อ โอ้ นี่เคยเนี่ยโอ้โหยิ้มนะครับเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับผม ไป มาดูที่เทกันนะครับ
ไอ้ช่วงพอโตเวียนี่ ไอ้ช่วยจ้าทำไม ว่าจ้าจ้า คนหอบโบเนี่ย แต่พอเราบอก
นี่ครับ
พวกอาคอซากระเดิมกีนู้นป้าเจ้าพ่ออย่างที่รถจับโกอย่างเพื่อนเจ้า
<laughs> โอ้ย
ไม่ได้ไปนะ
ไม่มีหรอกครับ ไม่ค่อยดูดบุหรี่ครับผม เล็ก ไอ้จอติงโอ้ยโอ้ยลูกพี่พัง ติง
มาจริงเด้
ติงโอ้ยแต่ยงแต่เยยพัง
เออ เอ้ยยังเราเบอร์นะเลย600,000นะเลย
อ๋อนี่ ไอ้แต่เยยโอ้ย
อายุรถเก่งนะ
ใจโยย
วิ่งรถเก่งมาเลย
ไอ้ช่วยโยกาแฟเด้งก็ติ้งโยตอยไปตัวแต่โนไทยเนี่ยโนไทยแต่เยยดันนั่น อ้าวไป
ไอ้ชกกันเหรอ
<laughs> ยิ้มยิ้มดันถ้าไม่ดันเนี่ยไม่ให้กินเอ็มร้อยนะ
ก็ไม่กิน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูเจ๊ผึ้งหน่อย สวัสดีครับได้ยินข่าวว่าช่องหายไปไหนเอ่ย มันเป็นแบบไหนเนาะไปเล่นอะไรกับโทรศัพท์จนช่องหาย
คืออยากกอดแท้
ฮะ
คืออยากกอดแท้เป็นคนที่ส่องที่ถามนะเนี่ย
นี ก็ติดตามอยู่ดีๆเอาหายไปไหน
เป็นคนที่สองที่สามเป็นคนที่สามที่ถาม
แล้วก็เลยไปดูช่องไอ้เอ็ก เขาถามว่า ช่องหายไปไหน
เสียใจจัง
ก็เสียใจที่กำลังได้เงินน่ะ
หนูเสียใจมาก หนูจน
ใช่ ไม่เป็นไรทำไมเดี๋ยวคนติดตามเรามาเหมือนเดิมคนก็ติดตามดูเราเยอะแยะ
ไม่น่า
<laughs> อย่าบีบน้ำตา <laughs> ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้ยิบจ้อย เดี๋ยวทำใหม่อันนี้เปิดยัง
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วใช่ไหม
หัวหน้าจอยจะพึ่งแคตตี้
ไม่เป็นอะไรน็อกไปตั้งกี่เดือนหนู
อ๋อ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ไปล็อกอะไร2-3 ชั้นแบบนั้นนะนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ จนถึงเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนั้นยังทำไม่ได้นะพี่ชาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้ามันเสียแล้ว
ก็มันล็อกตายตัว
มัน ล็อกแล้วมันเสียไปเลย
มันลืมอ่ะล็อกแล้วลืมรหัส
นี่แหละ
ไม่พอขนาดช่างเขาเข้าไปมันก็ให้เข้าอยู่ระบบอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ให้วนอยู่ทำอยู่งั้นแหละ
ไม่ได้
มันไม่มีแบบว่า พอเราเข้าที่หนึ่งเข้าชั้นที่สองเข้าชั้นที่สองได้คุณมันเปิดโอกาสให้เราทำไม่ใช่
อ้าว โควิด
มันให้เราวนทำอยู่งั้นเลย
นั่นแหละไม่ได้ ก็คือมันเสียไปแล้วนี่แหละ ที่คนเขาทำ YouTube แล้วเขาระวังมันเป็นเรื่องนี้แหละ นี่ก็เหมือนกันเนี่ยอีเมลเขียนไว้กับกระดาษหมดเลย
ไม่อีเมลกับรหัสผ่านไม่ได้เป็นไม่ใช่
เป็นกับตัวเครื่องใช่ไหม
เป็นกับตัวเครื่อง ไม่ได้เป็นกับอีเมล
ทางนั้นไม่เป็นไรทำใหม่ไป
แต่ถึงจะเอาอีเมลเรามาใส่มันก็ใส่ในเครื่องนี้ไม่ได้
เอ้า
หนูก็เลยแต่หนูก็ทำใหม่ หนูยังไม่ได้แล้วอีกอย่างหนูไม่ได้ลองด้วยแหละหนูเพราะว่าหนูทำใหม่แล้วหนูก็เลยไม่ลอง
ไม่ก็ลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผู้ติดตามเรามาเหมือนเดิม เราก็ไลฟ์สด
ขอบคุณนะคะที่ถาม
พอได้สัก 1,000
มีกำลังใจมานิดนึงอยู่มีคนถามเนาะ
เอ
เอาเต้ยเนาะ
อะไรวะ ไอ้ปกติไม่ค่อยได้เดิน
เป็นยังไงแล้ว
ก็ไปแต่งนาแต่งอะไรเสร็จแล้วกินยาหมอแล้วไปเจาะเลือด
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เจาะเลือดแล้วน้ำตาลมันไม่ลด แล้วกินยาที่นี่มันเหนื่อย
แล้วไปทำอะไรน้ำตาลไม่ลง
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็
อ๋อก็ไม่ได้อยู่ช่วงทำงานด้วยล่ะ
นั่นแหละน้ำตาลมันไม่ลดไงน้ำตาลมันอะไรก็เลยว่าอ่ะ ก็กินยาหมอไปแล้วกินแล้วมันไม่มีแรง
มันให้นอน
ใช่กินแล้วมันทำงานเพื่อมันเหนื่อย
มันให้เรานอนให้เราพัก
เหนื่อย
มันอยู่ในช่วงปรับร่างกายแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
พี่โจยบอกว่าพี่ชายไม่สบายอีกแล้วโอ้
<laughs>
ดีก็สู้ดันมาจนเสร็จงานหลวง
ก็เห็นไหมล่ะที่ขับนั่นนะกินยาก็ลงจากรถนะที่เดินแบบนั่นนะเราก็ประคองตัวจนให้สระนะมันเสร็จอ่ะ
เออ
ก็สู้ช่วยสู้ๆกันไปให้มันเสร็จเนาะ
ได้ใส่ปุ๋ยยังนะ
ยัง
เอา
ใส่ที่ไหน
เขาไปใส่แล้ว
ใส่อะไรเข้า ละเงาะละแงะอยู่ยังไม่แข็ง
สมัยมันไม่มีน้ำ
มีแต่น้ำมันอยู่แต่ตามมุมอันนี้ ฝนไม่ตก
ฝนเมื่อกี้อะ
ไม่ถึง
โอ้ยใจร้าย
เคยสระบังเคยถึงที่ไหนหรอ
อุ้ยสาระนะ ว้า
มันมาตกอยู่ที่บ้านกรวดแต่นั่นไม่ตก
ไอ้ฝนแรงแรงเมื่อกี้
ตกอยู่ที่โคกระเหยบ้านกรวด น้องตะเคียนไม่ตกน้องตะเคียนปล่อย
อย่างแรงอ่ะ
นั่นเลยเร่งก็ถามนี่สิไปนาประจำนี่
โอ้ยแล้วเขาจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยของเขาเลย
<laughs> ยังไม่ต้องด่วนไอเข้าพรรษาได้สักเดือนหนึ่งไปใส่ก็ได้
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ
โอเคค่ะ
<laughs> อ้าว จากที่สัมภาษณ์เจ๊ผึ้งแล้วเราก็มาดูรถดำกันต่อ นี่
ดูทำไม ดูไปซื้อไปขายไป
<laughs> ซื้อมาขายไปเจ๊กจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เชื่อ
ครับ
ตอนหน้ารักก็ซื้อ ตอนหน้าเบื่อก็ขาย
ใช่
ทำนี่แหละ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อ ได้ใครขับคันนี้ ฮะ ได้ใครขับ
อาซิว
ซิวไหน
บ้านเขาเบง
อ๋อ ทำไมรู้จักได้มาขับนี่
คือขโมย หลานไอ้ทีมงานนี่มีแต่ลูกหลานลูกหลาน
ครับรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม
เหลนโหลน ไม่สวัสดีหรอก